คือต้องบอกก่อนการแต่งรถในสไตล์ต่างประเทศ
ครับ
กับ culture ในการแต่งรถในประเทศไทยเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน
ทุกคนอาจจะมองเห็นเต่าคลาสสิกแล้วคุณอาจจะไปดันเขานะครับแต่ถ้าเกิดคุณเห็นคันนี้แล้วคุณเผลอไปดันเขาเนี่ยผมบอกเลยนะครับนรกนะฮะเพราะนี่คือฉายา
คันนี้คือเต่านรกครับผม
<laughs>
เป็นเครื่อง เค ยี่สิบสี่ ฝาแดงด้วยตัวนี้สนุกมากนะตัวนี้คือดันมาดันมาตลอด
กี่ม้า
ตัวนี้น่าจะประมาณสักสองร้อยปลายๆครับผม สมัยก่อนอยู่อเมริกาคุณพ่อซื้อให้เป็นรถที่ชอบมากก่อนที่คุณพ่อจะเสียคุณพ่อก็ซื้อไว้ให้แล้วเราก็กลับมาช่วยคุณแม่ที่เมืองไทยทำธุรกิจแล้วปรากฏว่ารถเนี่ยเรารักมากอยากจะเอากลับมาที่เมืองไทยแต่เอากลับมาไม่ได้พอกลับมาปุ๊บเราชอบรถสไตล์นี้แต่ว่ามันมีคันหนึ่งที่แบบแต่งมาแล้วแล้วสไตล์ทรงคล้ายของเราเลยก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อคันนี้มาเลย
ครับ ครับ
คันนี้
คันนี้บอกว่าแรงที่สุดในบ้าน
ตัวนี้น่าจะประมาณแปดร้อยกว่ากว่าแรงม้าเอาอยู่แต่กลัวมากครับไม่กล้าเลยแตะปุ๊บเดียวนี้ไปเลยอะ เดี๋ยวลองฟังเสียงดู เราเพิ่งเรียนรู้อะไรใหม่ๆกับคันนี้เยอะมากก็คือเรื่องของการต่อท่อตรงการทำ
อืม
straight pipe เนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีเสียงที่เรียกว่า droning เคยเข้าไปในรถแล้วแบบว่าเวลาเราขับอยู่ใน อาร์ พี เอ็ม ที่แบบต่ำๆแล้วมันจะมีเสียงวู้ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรมันก็คือเสียง
อ่า
droning ที่มันเกิดขึ้นใน pipe ที่มันที่มันเสียงดังอยู่ใน
ครับ
pipe เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือต้องทำ
แล้ว
pipe เบิ้ลออกมาแล้วคำนวณความยาวให้มันเหมาะสมเพื่อให้เสียงเนี่ยมันกระแทกไปแล้วแล้วกระแทกกลับมาเพื่อ
กระจายออก
cancel droning ร้านท่อยังไม่รู้เลยวันนั้นอ่ะคือเปิดในอินเทอร์เน็ตดูแล้วค่อยๆศึกษาว่ามันต้องทำยังไงแล้วก็ให้ท่อเนี่ยเขาทำแบบนั้น
แล้วพี่ก็ไปบอกไอ้ร้านท่อว่ามึงทำแบบนี้นะ
ใช่ ใช่ใช่แล้วมันเงียบเลยนะมันหายเลยนะในรถคือเงียบกริบเลย
นี่คือความรู้ระดับด็อกเตอร์ <laughs> นี่คืออะไรลายเซ็นใคร
ลายเซ็นแม่ครับผม
เอา
อ่า
ปกตินี่เขาสำนักแต่งเซ็นอันนี้คุณแม่เซ็นเซ็นทุกคันไหมคุณแม่
<laughs> ครับผม อ่า ใช่ครับผม ก็ไม่ได้ทุกคันครับบางคันที่เราทำแบบหนักๆก็จะให้แกเซ็นให้ครับตัวนี้ผมเคยมีที่อเมริกาอยู่แล้วก็โดนขโมยที่อเมริกาเขาชอบขโมยรถรุ่นนี้มากก็คือของผมไปเจออีกทีบนทางด่วนก็คือแยกชิ้นส่วนออกหมดแล้วเหลือแต่โครงเราก็ฝังใจว่าเอ้ยเราอยากได้รุ่นนี้พอเรากลับมาเมืองไทยปั๊บเราก็เลยจัดตัวนี้เลย
ครับ
แล้วก็ซื้อเครื่องมาลงเองต่างหากทุกอย่างคือเป็นเครื่อง
อันนี้เครื่องอะไรครับ
บี สิบหก บี ครับผมเป็นฝาแดง
บี สิบหกบี ฝาแดง
ใช่ Type R ตัวนี้ คือจริงๆแล้วเราชอบการแบบได้ใส่สิ่งที่เราชอบเข้าไปคือเราได้สนุกกับมันไปเรื่อยๆผมไม่ได้มองถึง
ครับ
value ที่แบบเออมันจะต้องแบบเป็น
อืม
Evo นะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็เลยมองว่าเอออันเนี้ยเราได้สนุกกับมันด้วยแล้วก็ได้ทำรถที่แบบสไตล์ที่เราชอบด้วยมันก็จะออกมาในใน
อืม อืม
signature ของเราที่อยู่ในรถนี้
ทุกคันนะ signature ทุกคัน
ใช่ครับ
แล้ววันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาดู garage ลับนะฮะแล้วก็ garage นี้ไม่เคยออกที่ไหนมาก่อนนะครับและรถแต่ละคันนะครับนี่ดูเป็นรถที่มีสไตล์มากๆผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนไม่ค่อยได้เห็นตามท้องถนนพี่คนนี้บอกได้เลยว่าเด็ดและทำรถได้สุดทุกคันนี่แค่ส่วนหนึ่งนี่มีกี่คันหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านี่แค่ตรงนี้มีแค่ห้าคันนะครับแต่ว่าในโรงรถนี้อีกเกือบยี่สิบคันเดี๋ยวเราจะได้มาเจอกับเจ้าของกันแต่ก่อนที่เราจะเดินดูรถนั้นเดี๋ยวเรามารู้จักกับเจ้าของก่อนว่าเจ้าของคนนี้เขาเป็นใครนะครับแล้วทำไมถึงเก็บรถสไตล์นี้แบบเยอะขนาดนี้เดี๋ยวเรามาเจอกัน โอเคครับสวัสดีครับพี่อ๊อฟ
สวัสดีครับผมพี่กิวครับ
โอ้โหนี่แหละฮะตัวจริงเสียงจริงนะครับกับเจ้าของ garage นี้นะครับรถเกือบยี่สิบคันทุกคนวันนี้ขอมาทำความรู้จักพี่อ๊อฟนิดนึงขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมยินดีครับยินดีครับพี่ยินดีครับยินดียินดียินดี
<laughs> ครับ
ครับผมผมดรออฟนะครับเป็น ซี อี โอ เอ่อบริษัท Wash World ครับผมทำเกี่ยวกับเรื่องของน้ำยาซักผ้าและปรับผ้านุ่มที่เลื่องลือกันในวงการการซักผ้าของอุตสาหกรรมนะครับที่วันนี้
ครับ ครับ
หอมยาวนาน สี่สิบห้า วัน แล้วก็เป็นแบรนด์
อ่าฮะสี่สิบห้าวันเลยเหรอพี่
สี่สิบห้าวันเลยครับผมแล้วก็เป็นแบรนด์แรกๆที่ต้องบอกว่าเป็นตู้กดน้ำยาที่อยู่ในสะดวกซักทั่วประเทศไทยครับผม
ผมเคยเห็นที่แบบว่าตอนตอนเราไปซักผ้าใช่ไหมครับมันก็จะมีที่กดน้ำยาเพราะส่วนมาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เจ้าของร้านสะดวกซักเนี่ยเขาก็จะเอาน้ำยาของตัวเองมาขายเองอ่า
ถูก ใช่ครับใช่ใช่ตัวนี้ก็จะเป็นตู้ทุ่นแรงในการที่กดน้ำยาออกมาแล้วก็สามารถเอากลับไปใช้ที่บ้านก็ได้หรือว่าใช้ที่ร้านก็ได้แล้วก็ที่บอกยาวนาน
ครับ
สี่สิบห้า วันก็เพราะว่าเวลาเราอบผ้าแล้วเนี่ยความร้อนมันจะสูงมากแต่ตัวเนี้ยมันทนความร้อนสูงได้แล้วก็ทำให้ผ้าเนี่ยมันหอมยาวนานต่อเนื่อง
อ่า ครับ
สี่สิบห้า วันนวัตกรรมการซักผ้าที่วันนี้วงการซักผ้าก็เลือกใช้ในประเทศไทยหลายหลายเจ้าที่ใช้แบรนด์ของเรานะครับผม
อืม ครับอันนี้คือเราขายแฟรนไชส์ไหมหรือว่าเราลงทุนเองในในในแต่ละจุดที่
เราขายแฟรนไชส์ให้กับบริษัทต่างๆที่เขาต้องการที่จะซื้อตู้ไปวางครับผมแล้วก็พวกโรงซักโรงแรมรีสอร์ทหรือว่าเป็นอุตสาหกรรมการซักผ้าทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะมาซื้อผลิตภัณฑ์เราเพื่อเอาไปใช้ในการซักผ้า
ครับ ครับ ครับและอีกตำแหน่งหนึ่งของพี่อ๊อฟ
เป็นรองประธานกรรมการบริหารนะครับหรือว่าเป็นเจ้าของ วิทยาลัย วี แบค รามอินทราครับผมครับผม
อ้าวนี่เจ้าของ วี แบ็ก ครับผมทุกคน passion เรื่องรถของพี่ออฟเนี่ยมันเกิดขึ้นมายังไงพี่
ครับ ครับ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเรียนต่างประเทศมานานแล้วก็
ครับเรียนประเทศอะไรครับพี่ออฟ
เราเรียนอยู่สิงคโปร์แคนาดานิวซีแลนด์แล้วก็ไปจบที่อเมริกาครับผม
โอ้
ใช่ครับไปสี่ประเทศ
หมายถึงว่าเด็กๆเด็กๆเราเรียนสิงคโปร์ใช่ไหม
ตั้งแต่อายุสิบสองเนี่ยไปสิงคโปร์มาครับผมแล้วก็ไปต่อนิวซีแลนด์อีกสี่ปีนะครับแล้วก็ไปที่แคนาดาอีกปีครึ่งแล้วก็ไปจบที่อเมริกาเลยครับผมก็อยู่มานาน
ครับ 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 โอ้โหก็คือจบด็อกเตอร์ที่อเมริกาถูกไหม
จบเอ่อจบปริญญาตรีครับแล้วก็มาต่อโทเอกที่เมืองไทยครับผมครับ
อ๋อปริญญาตรี อ๋อ
แล้วทีนี้เราก็แบบว่าเรามี passion ในการที่คือคุณพ่อก็ชอบรถ ครับสมัยเด็กๆคุณพ่อก็ชอบรถแต่ว่าคุณพ่อไม่ได้สะสมเยอะมากนะแต่ว่าเราก็เห็นเห็นเห็นคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่ชอบรถชอบดู
ครับ ครับ
magazine รถแล้วก็มีแบบเอ่อไปดูมอเตอร์โชว์ต่างๆแล้วเราเองก็เป็นคนที่ต้องบอกว่าเราอยากจะสะสมอะไรสักอย่างที่มันมีคุณค่ากันแล้วก็สามารถที่เราสามารถแบบใช้งานมันได้ด้วย
อ่า ครับ อืม
วันนี้รถที่เราสะสมแต่ละคันเนี่ยก็เป็นรถที่แบบต้องบอกว่าเป็น
อืม
rare item เพราะว่าบางทีบางทีมีเงินแต่ไม่มีจังหวะก็ซื้อไม่ได้ครับผม
สูง มีเงินมีจังหวะไม่ได้ด้วยต้องหาอู่ทำได้ด้วยต้องรายละเอียดเก็บโอ้โหแต่ละคันนี่ผมบอกเลยว่าเก็บเนียนมากรถคันแรกของพี่ออฟที่พี่ออฟใช้คือรถอะไร
ถูกครับผมใช่ครับเพราะงานพวกนี้ ครับผม Mitsubishi Lancer สมัยก่อนนะครับเป็น Lancer ตัวซีเดียเหมือนตัวซีเดียครับโหแต่งอลังการมากตอนนั้นแต่ว่า
แต่งอลังการไหม อ่า
ต้องบอกว่ามันดูแบบถ้าย้อนมองย้อนหลังไปนี่มันลิเกมากนะเราแต่งแบบสมัยก่อนคือเราแบบเราแต่งแบบใส่ปีกใส่นู่นนี่นั่นจนมันจนมันเยอะมาก
อ่า เป็นแบบออกอวกาศไปเลย
เออมันออกอวกาศไปเลยแล้วเราย้อนกลับไปดูแบบโหกูทำแบบนั้นไปได้ยังไงเนี่ย
<laughs> ตอนนี้ใกล้ใกล้ใกล้เคียงอยู่แล้ว
ครับผม ครับครับครับแต่คุณพ่อซื้อรถคันแรกให้เราเนี่ยก็คือเป็น
ครับ อืม
Mitsubishi Lancer
ครับ
ซึ่งตอนนั้นพอเราเราแต่งสวยมากเลยแล้วก็อยู่ได้สักพักหนึ่งเราก็ไปหลงรักช่วงนั้น
อืม
The Fast กำลังออกมาภาคแรกพ่อซื้อให้เป็นรถมือสอง
อ่าอ๋อ ครับ
แล้วก็เอาไปทำตอนนั้นจำได้เลยว่าแบบโหไปทำแต่งเยอะมากออโต้โซนนี่แทบจะแบบไปออโต้โซนบ่อยมากสมัยก่อนพอช่วงนั้นเนี่ยไอ้
อ่าฮะ
The Fast มันกำลังมาภาคแรก
ครับครับ
เราก็ไปหลงรักตัว Mitsubishi Eclipse ตัวนั้นเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นรถที่แบบรถในฝันของเรา
ครับ
แล้วก็พ่อคุณพ่อบินไปเนี่ยคุณพ่อก็ตัดสินใจซื้อให้เป็นของขวัญ
คนอื่นเขาชอบ Evo ไอ้
ใช่ใช่
อาร์ สามสิบสี่ นะแต่ใน
ใช่ใช่ใช่
The Fast พี่ชอบ Eclipse
ชอบ Eclipse ใช่ตอนนั้นแล้วแบบเสียงเสียงเทอร์โบโอ้โหมันมันพอนะมันเสียงมันดีมากเพราะฉะนั้นตอน
ไม่ธรรมดา ครับ แล้วคันนั้นทำจัดเต็มเลยไหม
คันนั้นมันแต่งมาค่อนข้างครบอยู่แล้วใช่ตอนที่เราซื้ออ่ะมันครบอยู่แล้วเราก็แบบว่าไม่ได้แต่งอะไรมากก็
อ่า ครับ
ก็ก็เริ่มเริ่มที่จะแบบว่าพอมีเริ่มมีรถปุ๊บเราก็เริ่มมีงานทำแล้วก็ทำงานด้วยเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยช่วงนั้นคือต้องบอกก่อนการแต่งรถในสไตล์ต่างประเทศ
อืม อืม ครับ
กับ culture ในการแต่งรถในประเทศไทยเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะแตกต่างกันครับคือ wide body เนี่ยสำคัญมากๆครับคือในเรื่องของการการ
รถ อืม
mounting wide body เข้าไปเพราะว่า
อืม
ในเรื่องของทรวดทรงในเรื่องของการ mounting ถ้า mount ไม่ดีโอกาสแตกมีเยอะมาก
ใช่
ใช่โอกาสแตกมีเยอะจ้ำซุ้มหรือว่าแบบกระแทกนิดนึงสมัยก่อนเราจะเห็นมันจะเป็นรอยแตกร้าวอะไรเงี้ย
อืม อืมแล้วก็แบะแอร์แหกกันออกมา
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญการเลี้ยวล้อองศาต่างๆมันมันมันสำคัญมากในการแต่งรถ
อืม
wide body เพราะฉะนั้นวันนี้
อืม
เราก็ศึกษามาพอสมควรแล้วเราก็เลือกที่ที่เราแบบมั่นใจในการที่เรา
ครับ อืม
จะต่อจะผสาน wide body ของเราครับผมคือเรามองอย่างนี้ครับว่า
ครับ
basic ก็คือว่ารถคันไหนที่เราแบบว่าเราชอบจริงๆเราก็เก็บในในในเวอร์ชันของเรามองว่า
อืม
value เนี่ยมันไม่สามารถใส่เข้ามาในรถได้อย่างเช่นรถเต่าเนี่ย
อืม อืม
คันหนึ่งในราคาตลาดเนี่ยสองแสนกว่าสามแสนมีอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าวันนี้เราใส่ value เข้าไปเนี่ยเกือบล้านถามว่าพอใส่เข้าไปเกือบล้านแล้วเนี่ยคนมาขอขอซื้อต่อเนี่ยมันจะมา value ราคาตลาดไม่ได้ละเพราะทุกคันเนี่ยมันจะไม่มี
อ่า
value ในราคาตลาดเพราะคุณจะหารถที่เหมือนนี้ไม่ได้
ใช่มันไม่มีเบส ใช่
ถูกต้อง
หนึ่งเดียวในโลก
ถูกเพราะคุณจะต้องมีหนึ่งมีตังค์สองมีเวลาสามคุณต้องแบบว่ากว่าจะพิถีพิถันให้มันออกมาเป็นแบบนี้ได้เนี่ยคุณต้องใช้เวลาค่อนข้างเยอะ
เออ อ่า ครับ อืม ผมทำให้พวกคุณมาหมดแล้วฉะนั้นมันไม่มีเบส
ถูกครับ
ให้พวกคุณอยู่แล้ว
ถูกครับแล้วก็รถผมเนี่ยคือพร้อมใช้ทุกคันคือหยิบกุญแจสตาร์ทแล้วไปได้เลยคือไม่ได้กลัวแบบกินข้าวลิงอะไรเงี้ยไม่มี
อ่า ครับ ครับ อ่าอ่า
เพราะว่าเรามีช่างที่เราจ้างไว้ส่วนตัวอยู่แล้วเขาก็จะคอย
ครับ มีช่างช่างจริงๆมีอู่อยู่ข้างๆเองเลยไว้คอยดูแลรถตัวเองเลยเดี๋ยวเราไปเดินดูรถกันดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปพี่อ๊อฟเดี๋ยวเราไปเดินดูรถกันดีกว่า
maintenance รถ ครับผม ใช่ครับ ไปลุยไป
โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรถแต่ละคันนะครับ วันนี้ตรงนี้มีอยู่ห้องนี้มีอยู่ หนึ่ง สอง สามสี่
ห้าคัน
ห้า คัน ห้องในอีกเพียบ แต่ว่าวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูคันนี้ก่อน ยังไงพี่อีประวัติคันนี้มันยังไง
ตัวนี้ต้องบอกว่ากว่าจะได้มานี่แทบลากเลือดเลยนะ ตัวเนี้ย
ครับ
เอ่อเป็นรถที่เราเห็นเอ่อขายอยู่บน Facebook
ครับ
เป็นคนที่เราไม่รู้จักเลยครับผม
ครับ
แล้วก็วันนั้นน่ะผมอยู่ช่วงแบบช่วงกลางคืนเลย ก็เปิดฟีดดูแล้วก็เห็นว่าคันนี้เขาขายอยู่เจ็ด เจ็ดแสนกว่า
เจ็ดแสน
เจ็ดแสนเนี่ยยังไม่มีสีนะ แล้วก็ยังเป็นโป่งแบบเหล็กๆ ยังไม่มีอะไรเลย แล้วก็ข้างในก็ยังไม่มีอะไรภายในเลยนะ
มันมันคือแชสซีโฟล์กไหม
มันคือแชสซีโฟล์กเลย ตัวนี้เป็นเป็นแชสซีของเอ่อ Honda Accord ข้างในเป็น Honda Accord Honda Accord
อะไรนะ Honda อะไร นะ Honda Accord
ใช่ มันพโป่ง
แชสซี Honda Accord
ใช่ มันกว้างไง ต้องขยายฐาน คือตัดแพรของ Honda Accord มาใส่แล้วก็สวมด้วยโครงของ
ครับ
Volkswagen
ฮะ
ตัวนี้มัน
ก็คือกระดองเอากระดองโฟล์กใส่
ใช่ครับ
แชสซีเป็นแชสซี Honda Accord เพื่อให้มันดูแบนออกมา
ใช่ ให้มันดูใหญ่ขึ้น แล้วก็เวลาเราขับเนี่ย มันจะเกาะถนนได้ดีขึ้น เพราะว่าช่วงการเลี้ยวการอะไรของ
โอ้โห
Honda Accord เนี่ย มันสามารถ fitting กับความใหญ่อย่างนี้ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นช่วงของ Volkswagen อ่ะ
คิดได้ยังไง
มันจะต้องยืดออกมาเยอะจนเกินไปครับผม
ครับ คิดได้ยังไงเอา Honda Accord มาใส่กระดองเต่า
ใช่ ตัวนี้คือทั้งโป่งด้วย แล้วก็ภายในเนี่ยเราทำใหม่หมดเลยนะครับ เป็น fabricate ภายในเข้ามาทั้งหมดเลย
อือหือ
แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเราวางเป็นเป็นเรียงยาวนะครับ เป็นเครื่อง เค ยี่สิบสี่ ฝาแดงด้วยตัวนี้
ขอไปแอบดูนิดนึงได้ไหมครับพี่
นะครับได้เลยครับได้เลยครับ
โอ้โห
นี่ครับเครื่อง ตัวนี้เป็นตัวระบายอากาศครับผม หม้อน้ำระบายอากาศ แล้วก็ข้างในเราทำเป็นเครื่องเรียง คือข้างในเนี่ยเต็มพื้นที่หมดเลย ตัวนี้เนี่ยใช่ครับปกติขับหน้า แต่ตัวนี้เรามาขับหลังครับผม สนุกมากนะตัวนี้คือคือเหยียบนี่คือดันมาดันมาตลอด
กี่ม้า
ตัวนี้น่าจะประมาณสัก สองร้อยปลายๆครับผม
อือหื
ครับ
อ
ใช่ครับ
นี่ไฟเฟยเขาเปลี่ยนเป็นสีดำหมดนะ
ใช่ คิดว่าคันนี้น่าจะเป็นคันเดียวในประเทศไทยครับที่ทำแบบนี้ครับใช่
คันเดียวอยู่แล้วพี่ ไม่น่าจะมีใครทำแบบนี้ครับพี่
ใช่ครับ แล้วก็โป่งเนี่ยไม่ได้ซื้อสำเร็จรูปนะครับ ก็คือ
ครับ
ทำมานะครับ fabricate มาเลยทั้งหมดเนี่ยครับ ก็คือขึ้นรูปมาใหม่ เป็นโป่งเหล็ก
ไอ้พวกนี้ขึ้นรูปใหม่หมดเลย
ใช่ครับ เป็นโป่งเหล็กทั้งหมดเลยครับ
ที่ผมบอกว่าพี่ออฟเนี่ยงานละเอียดตรงไหนเนี่ยดูดิทุกคน คือมัน คือมันดูแบบเรียบร้อยอ่ะ คืองานมันมันมันเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็น อันนี้อะไรเนี่ยนี่วัสดุอะไรเนี่ย
ใช่ครับ เป็นเหล็กครับ เป็นเหล็ก
เอาเหล็กมาตี
เอาเหล็กมาตีใช่ครับ แล้วพี่สังเกตได้รถผมทุกคันเลยคือจะไม่มีไม่มีแบบว่ารอยลักยิ้มอะไรเลย
ครับ
เพราะว่าผมค่อนข้างซีเรียสตรงนั้น
เออไม่มีจริงๆ
ผมจะเก็บหมดเลย
ปกติเขาจะเอาแบบไฟเบอร์มาตีโป่งให้มันดู
ใช่ครับ ใช่ใช่
อันนี้เอาเหล็กมาตี
ใช่ครับ แข็งแรงครับผม
แล้วแบบงาน fitment แบบโคตรโคตรเป๊ะ
เป๊ะ ใช่ครับ
โคตรเป๊ะแบบไม่มีแง้มไม่มีอ้าอะไรเลยทุกคนอ่ะดูเนี่ยงาน fitment แบบไม่ได้แบบมีอ้าแบบไม่ได้ดูมันแบบขัดตา
ใช่ครับ ใช่
อ่ะฮะ
อันนี้เนี่ยเป็นตัวถังน้ำมันครับ เราย้ายมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ มีปั๊มติ๊กนะครับ ระบบปั๊มติ๊ก
ครับ
มีระบบเบรกอะไรทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าหมดเราก็ย้ายเข้ามาที่ข้างหน้า
โอ้โหมี มีค้ำโช้คด้วย
มีค้ำโช้คด้วยครับนะครับ
ผม
แต่ยังมีกล่องที่เป็นเก็บของเหมือนเราเราเก็บตัว antique ของมันเอาไว้
ยังอุตส่าห์เก็บไว้อีก
ยังมีครับผมใช่ครับ
ไอเนี่ยนะ
ใช่ใช่กล่องเนี้ยเป็นกล่อง original มันกล่องเก่าของมันครับผม
แล้วมันจะเก็บยังไงใช้ยังไง อันนี้เอาไว้ติดไว้ให้คนถาม
<laughs> เก็บของข้างในครับ อยู่ข้างในครับ เก็บของด้านในใช่ใช่
โอ้โหสองร้อยกว่าม้า ผมมั่นใจว่าคันนี้ขับสนุกแน่นอน
ครับ
นะฮะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาถัดที่คันต่อไปนิดนึง
คันนี้นี่สไตล์แบบว่ารถดูเหมือนรถมาเฟียฮะรถทวงหนี้ เวลาขับตามหลังมาเนี่ยจะดูแบบดุเข้มมาก
ครับ
อ่าคันนี้จะดูดุเข้มมาก
คันนี้คือ ซี แอล เอส อะไร
ซี แอล เอส สองห้าศูนย์ ดี เป็นดีเซล
เครื่องดีเซล
เครื่องดีเซลใช่ครับ เราได้แรงบันดาลใจมาจากสไตล์อเมริกันแท้ล้วนๆเลยตัวนี้
ครับ เพราะว่าดูแบบแบบแบบ
นะครับเพราะว่า
hooligan นิดนึงแบบ
ใช่ครับใช่ครับ
ไอ้พวกหัวรุนแรง
ใช่แล้วก็ล้อเนี่ยต้องเป็นสีนี้เราเราดูในในตัวที่
ดูเลฟมา
reference มาเนี่ยในใน
อ่า
Pinterest เนี่ยเขาจะเป็นสีอย่างนี้เลย
ครับ อ
ใช่ครับ อยู่แบืบรถดำคือสวยมาก
ม
สภาพรถเดิมคือซื้อมือหนึ่งมาเลยครับ คันนี้ประมาณสักเอ่อเจ็ดปีแล้วครับ
โอ้โห
ใช่มือหนึ่งแต่ขับไม่ถึงแบบ แปดพัน โลเลยนะคันนี้น้อยมากครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องไปแค่ครั้งเดียว จริงถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็แบบค่อยๆแบบค่อยๆใช้เวลาจะใช้ก็ถ่ายที
คือมันเหมือนเราซื้อรถทามิยามาดีกว่า แล้วก็เอามาแต่ง modify
ใช่ซื้อมามือหนึ่ง
อันนี้คืองานอดิเรก
ถูกต้อง
ซื้อรถมาแล้วมาแต่งให้เหมือนทามิยา <laughs> โอเค คันต่อไป อ่ะ คันนี้จะดูแบบ clean clean หน่อยละไม่ไม่
คันนี้ Lexus ไอ เอส
ยังไงคันนี้
สองห้าศูนย์ แต่แต่งเป็น ไอ เอส เอฟ นะครับผม ก็จริงๆแล้วมีมีมีประวัติคือสมัยก่อนอยู่อเมริกาคุณพ่อซื้อให้
คันนี้รุ่นนี้
เคยเคยซื้อให้
อ่า
ไอ เอสสามห้าศูนย์ ตอนนั้น แล้วเราชอบเป็นรถที่ชอบมากแล้วตอนที่คุณพ่อไม่สบายเนี่ย
ครับ ครับ
ก่อนที่คุณพ่อจะจะเสียคุณพ่อก็ซื้อไว้ให้ แล้วก็เราก็กลับมาช่วยคุณแม่ที่เมืองไทยทำธุรกิจ
ครับ ครับ
แล้วปรากฏว่ารถเนี่ยเรารักมาก อยากจะเอากลับมาที่เมืองไทยแต่เอากลับมาไม่ได้ เพราะว่ามันมีภาษีแล้วก็พวงมาลัยซ้ายด้วย
อืม อ่าตอนนั้นมันยังมีสิทธิ์นักเรียนไหม
ไม่มีตอนนั้นของผมไม่ได้มีตรงนั้น
อ๋อ
ใช่ เพราะว่าเราเรื่องภาษีเรื่องที่อเมริกาเนี่ยมันค่อนข้างค่อนข้างแรงตอนที่เอารถกลับมา
ครับ
เราก็เลยบอกว่า
อ่า
พอกลับมาปุ๊บ เราชอบรถสไตล์นี้แต่ว่ามันมีคันหนึ่งที่แบบแต่งมาแล้วแล้วสไตล์ทรงคล้ายของเราเลย
ครับ
ก็คือคันนี้เลย
อ่า
แล้ว interior ข้างในก็สีเดียวกัน
ครับ ครับ
ก็เลยตัดสินใจที่จะซื้อคันนี้มาเลย แล้วก็ทำเป็นตัวเอ่อ
อ่า
ไอ เอส เอฟ เนี่ยพี่กิวสังเกตได้ว่าตัวนี้โป่งหน้าตัวหน้าเนี่ยจะเหมือนกับมีโป่งยื่นออกมา
ครับ
ถ้าเป็น ไอ เอส ธรรมดามันจะไม่ยื่นอย่างนี้ครับ
อ่า
นะฮะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยครับตรงนี้ครับมันจะเป็นมันจะเป็นฟินแบบนี้ฮะ
ครับ อ่าเป็น fender แบบ
เป็นฟินแบบนี้เลยถ้า ไอ เอส เอฟ นะครับแล้วก็ที่สังเกตได้คือข้างหลังอ่าถ้าเรามาดูด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยมันจะแตกต่างกับรุ่นอื่นเลยก็คือว่าตัวนี้มันจะมีท่อครับผมท่อสี่สี่ท่อ
อืม ครับ ครับ โอ้ เออว่ะ
ใช่ครับ
เป็นท่อแบบแนวแบบเฉียงขึ้นแบบนี้นะครับ
ใช่ครับเป็น I รุ่นไอ เอส เอฟ ใช่ครับแล้วก็
ไอ เอส เอฟ
ครับผมคือชุดแต่งนี้มันเป็นชุดแต่ง ไอ เอส เอฟ แท้ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วคนไม่ค่อยนิยมที่จะ
อืม
import ชุดแต่งพวกนี้เข้ามา
แล้ว
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชุดไทย
คือ อ่า
พวกยี่ห้อแบบแบรนด์ไทยหรือแบรนด์ที่เขาก๊อปมาแต่ fitting มันจะไม่ไม่เป็นแบบนี้เลยมันจะคนละมันจะทรงมันจะไม่ได้
ครับ ครับ คือประเด็นด้วยนะคือคนไทยอะเล็กซัสอะแม่งคือรถหรูไม่ค่อยมีใครเอามาแต่งซิ่ง
ครับ ใช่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 
มีพี่นี่แหละ
ใช่ครับเนี่ยลมนี่ก็ลมดำเห็นไหมครับควันลมดำซับไอตัว
<laughs> ก็ฮะ
ตัวไฟก็ลมดำให้มันดูเข้มอะไรเงี้ยครับ
ครับ อื ม
คันนี้เป็นเอ่อ บี เอ็ม ดับเบิลยู อี หกสิบ ครับผม
อี หกสิบ เป็นเอ็มห้า
ครับผมแต่งเป็นเอ็มห้า
ไหมหรือว่าเป็นอะไร
ไม่ได้เป็น เอ็ม ห้า ครับ
โอเคเป็นเครื่องเป็นเป็นอะไรพี่
แต่ว่าเป็นเครื่องเป็นเครื่องของเอ่อซีรีส์ซีรีส์ใหญ่แต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเครื่องตัวไหนมา
อ่าเป็นดีเซลหรือเบนซิน
เอาเครื่องมาลงเป็นเบนซินครับ
อ่าโอ้ยเบนซินเครื่องใหญ่อยู่แล้วครับ
แล้วก็ใส่เทอร์โบด้วยใส่เทอร์โบด้วยครับผมก็จะเป็นเครื่องเทอร์โบแล้วก็เขาทำมาค่อนข้างเสร็จสรรพแล้วแหละ
อืม ครับ
นะครับแล้วก็เราเอาไปเก็บสีเล็กๆน้อยๆแล้วก็ตีโป่งนะครับ
อืม อืม
แล้วก็
เก็บสีเล็กๆน้อยๆแล้วก็ตีโป่งแสดงว่าโป่งเนี่ยพี่มาทำเอง
ภายในครับผม โป่งบางส่วนครับมาทำเอง บางส่วนมันมีอยู่มาอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่แล้วก็มาเก็บงานอีกนิดๆหน่อยๆครับ
อืม ครับ ครับ
ตัวนี้เป็นพลาสติกไฟเบอร์
ชอบจริงทำไมถึงเป็นลิ้นสไตล์นี้เกือบทุกคันเลยอ่ะ
ใช่ครับชอบชอบสไตล์แบบนี้เพราะว่ามันดูมันดูเต็มมันดูหน้ามันดู
มันดูโหดด้วย
ค่อนข้างเต็มใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็แบบไม่ค่อยมีใครแบบ
ผมว่า M ตัวตัวซีรีส์ตัวนี้ อี หกสิบ เนี่ยคนไม่ค่อยแต่งสไตล์เต็มแบบนี้เท่าไหร่นะครับน้อยครับน้อย
ครับ ใช่น้อยไม่เคยเห็นผมถึงบอกว่ามาบ้านนี้เนี่ยผมแทบจะแบบโหว้าวว้าวว้าวเพราะมันไม่ใช่รถทั่วไปที่เราจะได้เห็น
ใช่ครับแล้วพี่สังเกตสีคือสีผม
ครับ
จะเก็บให้เกลี้ยงเนียนทุกคันคือจะไม่มีแบบว่ามาขีดขูดอะไรอย่างนี้จะไม่มีเก็บเรียบแล้วก็พวกเนี่ย
ครับ อืม
ที่เมื่อกี้บอกว่า
ครับ
แทบจะไม่มีรอยหินเลยอะข้างหน้าเพราะเราเราระมัดระวังมากครับพี่
คันต่อไปคันนี้บอกว่าแรงที่สุดในบ้าน
คันนี้ คันนี้ครับผมเป็นเอ่อ เป็นเครื่องเครื่องเอ่อ สอง เจ Turbo นะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดตัวนี้เป็น
ครับ นี่
สอง เจ Turbo ครับผม เอ่อสำนัก Boxer Racing คันนี้เป็นคนทำขึ้นมาครับ
ครับ โอ้โห
นะครับ สอง เจ Turbo
โคตรใหญ่
ใช่ครับเทอร์โบใหญ่มากแล้วก็ตัวนี้น่าจะประมาณแปดร้อยกว่ากว่าแรงม้านะครับ
แปดร้อยม้า
ใช่แปดร้อยม้าครับผม
ขับเอากันอยู่ไหมครับพี่
ก็เอาอยู่แต่กลัวมากครับไม่กล้าเลยแตะปุ๊บเดียวนี้ไปเลยอะ
<laughs> โอ้โห
แทบจะบิน
บอกเลยว่าคันนี้โคตรสวย
ตัวนี้ก็เป็น wide body นะตัวนี้ก็เป็น
ครับ
wide body ตัวนี้คนจะสับสนนึกว่าเป็น Mitsubishi Evo
อ่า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 
มองแล้วเหมือน Evo เจ็ด Evo
มันคือรุ่นรุ่นอะไร
อ่ามันเหมือน Lancer แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือ Altezza Toyota Altezza ในไทยมีน้อยครับ
ครับ
ไม่กี่คันแล้วก็ถ้าแต่งเนี้ยผมบอกได้เลยว่าถ้าไม่มี
ใช่ไม่มีใคร
ส่วนใหญ่เอ่อ
แต่งพี่
เอ่อมันจะเป็น สาม เอส Beam
ครับ
เครื่องมันจะเป็น สาม เอส Beam ตัวตัวธรรมดาแต่ว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยมันจะใส่เป็นอันเนี้ยมัน
ครับ
สอง เจ มันคือมันทำมาค่อนข้างเยอะละ
อือหือ
อันนี้เป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี นะครับ
ครับ
เป็น Baby Benz เขาเรียก Baby Benz
อืม
สมัยคุณพ่อเอ่อตอนนั้นยังไม่มีสตังค์มากรุ่นแรกของคุณพ่อที่ซื้อมาก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี ไม่ใช่คันนี้นะแต่ว่าเป็นคันก่อนหน้า
อ่า ครับ
ก็คือคุณพ่อเคยเป็นเจ้าของ หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี มาก่อน
อ๋อครับ
อ่าช่วงนั้นเราก็เลยแบบว่าพอเราโตขึ้นเราก็รู้สึกแบบฝังใจว่าเอ้ยเนี่ยรุ่นนี้เราเคยเราเคยนั่งนะเราก็เลยซื้อมา
อ่า
ส่วนคันนี้
ครับ
ถ้าเราพูดถึง E หนึ่งร้อยเก้าสิบ อี แล้ว
มันต้องมีนี่เป็นคู่ปรับ
มันต้องมี E นี่เป็นคู่ปรับแน่นอน เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไอ E สามสิบเนี่ยมันมาแรงมาก แล้วเราเป็นคนที่แบบว่า
ครับ
Family Family Man
อ่า
เราก็ชอบแบบเป็นที่มันไม่ใช่เป็น coupe เราชอบเป็นสี่ประตู
อ่า
แล้วคันนี้มันตอบโจทย์มาก เพราะว่าข้างนอกมันดูเรียบหรูแต่ข้างในเนี่ยมันดูจัดจ้านด้วยสีของภายในคันนี้
ครับ อ่าขอแอบดูครับ
มันเป็นสีแดง
เออ สีแดง
อ่าเบาะสีแดง
คันนี้คือ สามสองศูนย์ หรือว่า M
มันเป็น สามสองศูนย์ ครับ
อ่า มันเป็น สามสองศูนย์ แต่ว่า สามสองศูนย์ ที่สภาพแบบนี้ปัจจุบันก็ยากมากแล้ว
ใช่ครับ นี่ไม่ได้ทำสีมานะ นี่คือแบบยังไม่ได้เก็บนะ
สีเดิมเหรอ
น่าจะเป็นสีเดิมส่วนใหญ่ แต่ว่าผมมาซื้อมาไม่ได้เก็บสีเลย
ครับ
คือเก็บรายละเอียดนิดหน่อย
ครับ
แต่สีไม่ได้เก็บเลย
นี่ดีกว่า สุดท้ายก็ไม่ทิ้งลายซิ่งครับ เค อี
เค อี ครับผม คันนี้ดูเหมือนกับ จริงๆ ดูเหมือนวินดีเซลนะ ถ้ามองมองแบบไกลๆ
อ่าอ่า
เหมือนกับ เอ๊ะ
ยังอุตส่าห์ติดกันชนเดิมไว้นะ
มันเป็นรถแบบ American muscle อ่า มันดูเหมือน American muscle ด้วยด้วยลายที่เราวาง ด้วย
ครับ
ด้วยซุ้มที่เราตีเนี่ย มันดูเหมือน
ครับ
American muscle ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าสภาพดีมาก เก็บมาดีดีมากๆแล้ว
ครับ
แล้วก็ผมเอามาทำซุ้ม อย่างที่พี่บอกอะซื้อล้อมาก่อน
อืม
แล้วแบบหืมแม่งเกินซุ้มมาเยอะเลยอะ
เออ
ตอนนั้นไม่ได้ดูวัดเลยว่ามันเกินมาเยอะ
เออ เออ
ก็เลยทำซุ้มเพิ่มขึ้นมารับใช่รับเลยทำมารับ
ตีซุ้มตามแม่งเลยเออ
พี่สังเกตดูเบาะหลังคนนั่ง ใช่ นี่คือ original เดิมครับผม
อื
ซึ่ง interior แบบนี้หาได้ยากแล้ว
ม
ในรถรุ่นแบบนี้ ส่วนใหญ่ขาดลุยแล้ว
จริง พี่ออฟเป็นคนเล่นรถหลากหลายสไตล์ หลากหลาย generation หมายความว่าหลากหลาย
ใช่ครับ
หลากหลายปี รถเก่าก็เล่น
ครับผม
รถใหม่กูก็เล่น
ใช่
รถยุโรปกูก็เล่น รถซุปเปอร์คาร์กูก็เล่น
ใช่ ขอให้ชอบคือทรงได้แล้วเราแบบเราสามารถ
เอามาพัฒนาต่อมันได้
connect กับมันใช่ครับผมใช่เราก็เอามาลอง
โอ้
ครับผม ตัวนี้เป็น สามเจ็ดศูนย์ แซดนะครับผมแต่งเป็น
ครับ
สามเจ็ดศูนย์ แซด Nismo ข้างหน้าเป็น Nismo ตัวใหม่แล้ว
อืม
ข้างหลังยังเป็นตัว Amuse เราแต่งเป็นทรง Amuse
ครับอืม
คันนี้ผมบอกเลยว่าซื้อมาตอนนั้นสี่ล้านแปดมือหนึ่งครับคันนี้
มือหนึ่งเหรอ
มือหนึ่งป้ายแดงยังไม่ได้ขับเลยครับ คือคันนี้เป็นคันแรกที่กลับมาเมืองไทยจากอเมริกา แล้วใฝ่ฝันว่าอยากจะได้แม่บอกลูกอยากจะได้รถอะไรคันหนึ่ง
อ่าฮะ อ่า
เอาคันนี้เลย มันเป็นรถที่ต้องรอประมาณเดือนหนึ่งจากอังกฤษ พอถึงเมืองไทยปั๊บรับรถเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นขึ้นรถสไลด์ไปเลย แล้วก็ส่งไปที่ร้าน Garage Berry ที่นี่ เปลี่ยนหมดเลยครับ ทุกชิ้นเป็นรถมือหนึ่งไมล์นี่ยังไม่กระดิกเลยตอนนั้น พอกลับมาก็สภาพนี้มาเลยครับ
ครับไลมัลติอะไรพวกนี้มีหมด
คันนี้ก็ไมล์ประมาณ แปดพันมั้งครับ ใช่แทบไม่ได้ขับ
โหกี่ปีแล้วเนี่ย
โอ้คันนี้ก็ตั้งแต่สิบสองครับ
สิบสองสิบสามโอ้โห
ใช่ครับ คันนี้ขับน้อยมาก ตัวนี้เป็นตัวนี้เป็น
ครับ สองศูนย์ศูนย์สอง
บี เอ็ม ดับเบิลยู สองศูนย์ศูนย์สอง
ครับ
ครับผม ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวนี้ค่อนข้างสุดจริงๆ
ยังไงบ้าง
คือคือในตัว body ตัวนี้มันเป็น Rocket Bunny แล้วก็เครื่องเราใส่เป็นเครื่องของเอ่อ Toyota สาม เอส Beam ตัวนี้
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเรื่องแรงม้าเรื่องกำลังของมันเนี่ยค่อนข้างดีชุดเกียร์ชุดอะไรต่างๆ
ครับ
แล้วเป็นเกียร์ออโต้
ครับ
แล้วก็แอร์เย็นมากคันนี้
คันนี้ได้ยินจากพี่ออฟมา คันนี้รักมาก แล้วก็ ชอบมากดูทุกคน
คันนี้เป็นโปรตอนนะครับ โปรตอนเป็นรุ่นพิเศษของมันต้องบอกว่าเป็นรุ่นพิเศษของมัน
ครับ
มันจะมีโป่ง wide body ของมันอยู่แล้ว แล้วก็มันจะมีลิ้นอะไรที่แบบค่อนข้างสวยงามอลังการของมันอยู่แล้ว
ครับ
นี่คือของแท้ทั้งหมดที่เราแต่งข้างล่างเนี่ย
ครับ
นะครับ ซี พี เอส ก็จะมีน้อยไม่น่าไม่น่ามีไม่น่ามีหลายคันซึ่งตัวนี้พอมันเป็น
ครับ
ซี พี เอส แล้วเนี่ยช่วงล่างก็ดีมันจูน by Lotus มันก็จะมีความใช่
เลอเครื่องล่างเครื่องช่วงล่างโลตัสเลยเหรอ
ช่วงล่างมันจูน by Lotus ใช่ เพราะฉะนั้นความแน่นของมันทิ้งโค้งนี่คือแบบหายห่วงเลยตัวนี้คือหนึบมาก
ครับ เราเปลี่ยนโช้คไหม
แล้วขับดีไม่ได้เปลี่ยนเหมือนเดิมๆเลยคือขับดีมาก ก็เลยชอบชอบตัวนี้แล้วก็เก็บสะสมไว้ผมมีสองคันจริงๆมีคันหนึ่งสีสีเงินครับ
คือจริงๆน่ะน่าเสียดายมากนะครับตอนที่ย้อนไปสักประมาณห้าปีหกปีที่แล้วโปรตอนเข้ามาทำตลาด
อืม ใช่
เนาะแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จแต่จริงๆแล้วเนี่ยโปรตอนเนี่ยในประเทศมาเลเซียเนี่ย
เป็นรถแรลลี่
เป็น เป็นรถแรลลี่แล้วก็เป็นรถที่โคตรเยอะ
ใช่ ใช่ใช่
รุ่นใหม่ๆในมาเลเซียนี่โปรตอนล้วนๆ
ถูก
นะครับแต่น่าเสียดายที่มาทำที่ตลาดที่เมืองไทยแล้วไม่ work
ตลาดไทยไม่ work ใช่ใช่ใช่
นะครับแล้วก็เป็นรถที่ขับดี
ใช่ครับเราก็เลยเก็บตัวนี้ไว้อย่างนี้เลย
นะครับ ไม่ค่อยเห็นแล้วเพราะส่วนมากโปรตอนตอนนี้ทุกคนปล่อยทิ้งเพราะว่ามันซ่อมหาอะไรยากซ่อมยาก
ใช่ ใช่ครับตัวนี้ทำสีไปประมาณสามรอบได้ทำรอบแรกมาไม่เนียน
ครับ
เก็บใหม่อีก
อืม อืม
ไม่เนียนอีก พอรอบสองขัด พอขัดไปขัดมามันกินสี
ครับ
ผมขัดเยอะไปหน่อย ผมก็เลยต้องเก็บสามรอบอะเนี่ยเสียตังค์สามเที่ยว
โปรตอนทุกคนเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ผมมากๆแล้วก็เป็นชุดความรู้ใหม่ของรถโปรตอนเลยนะไม่เคยรู้มาก่อนว่ารถโปรตอนมันจะมีความดีขนาดนี้
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
นี่ได้ยินจากพี่ออฟไว้เดี๋ยวมีโอกาสนั่งกันไปกับพี่ออฟ
ครับ
มาคันต่อไป
ตัวนี้ครับผมเป็น
อาร์ แซด
อาร์ แซด วัน ต้องบอกว่าตัวนี้มันชอบทรวดทรงของมันเหมือนกับรถส่งเต้าหู้
ครับ อืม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 
เออเหมือนกับเออี
เอ อี ครับ
ที่แบบว่ามันมีทรวดทรงที่เป็นเหลี่ยมแต่ว่ายังคงเป็นลักษณะของตัวสปอร์ตอยู่เออ
ครับ สปอร์ตคูปอืม
ยังเป็น sport coupe อยู่ ซึ่งตัวนี้มันมี wide body ที่เราชอบของมันด้วย
ครับ
แล้วก็ภายในมันดูเหมือนกับมันดูญี่ปุ่นจ๋ามาก มันดูแบบเบาะญี่ปุ่นมากครับผม
ครับ
ก็เลยก็เลยมาศึกษาคันนี้
อืม
แล้วก็พอได้มาเราก็มาเก็บสีเก็บอะไร
ครับ
แล้วก็เอ่อมามาทำ fitment ใหม่
ครับ
ครับผม แล้วก็เนี่ยตัวนี้ค่อนข้างลงตัว
อีกคันหนึ่งคันนี้ได้ข่าวไปจบมาตอนตีสี่ตีสามตีสี่
คันนี้ใช่ครับผม อยากเดี๋ยวคันนี้ต้องฟัง
<laughs> มันเสี่ยงยังไงไปไปจบรถยังไง
คันนี้ต้องฟังเสียงว่ะคันนี้ต้องฟังเสียงว่ะ
อ่าคันนี้เดี๋ยวขอฟังเสียงนิด
อ่าใช่ใช่เดี๋ยวลองฟังเสียงดู
โอ้โห cold start โคตรโหดแล้วคันนี้คือยังไงไป
คันนี้ไปสอยมาตอนประมาณตีสี่ได้ครับพี่ อยู่แถวพระรามสอง ตอนนั้นคือแบบว่าเปิดดูเปิดดูใน
<laughs>
magazine ในใน Facebook แล้วแบบ
อ่าใน Facebook Marketplace
เออแล้วเราแบบชอบมันมาก แล้วเราจีบเขามาเป็นอาทิตย์แล้วอะ
เออเออ
แล้วเขาก็ไม่ยอมปล่อยสักทีเขาก็แบบราคาไม่ยอมลดไม่ยอมลด
เออ อ่าไม่ได้ราคาไม่ได้
มีอยู่ทีคืนคุยคุยกันตอนกลางคืนกำลังกำลังเข้าห้องน้ำพอดีเขาก็บอกว่า
ครับ ครับ
เออมาดูรถก่อนละกัน เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ดูให้เพราะพี่ก็อยากได้ อาร์ แปด เหมือนกัน
อ่าอ่าแกก็ไปซื้อ อาร์แปดมา
เออก็อาร์ แปด ผมก็แบบเอาเอาไงดีวะพี่เอ้ยพอผมก็เลยขับไปเลยตอนนั้นประมาณสักตีหนึ่งได้
อ่า อ่า
พอเห็นใน garage ปุ๊บก็แบบสะกิดแฟนแบบ ตัวเนี้ยต้องโดนแน่ๆ ก็คุยกับเขาบอกว่าเออพี่ถ้าผมจบ ของพี่เลยเนี่ยคืนนี้เลยพี่ให้ราคานี้ได้ไหม
คืนนี้เลย
เขาบอกแล้วจะเอากลับเมื่อไหร่บอกก็เนี่ยเอากลับคืนนี้ผมขับมาแล้วสองสองคันเนี่ยมันจะกลับคืนนี้เขาบอกโหแม่พี่ทำใจเลยเหรอ
<laughs> เออ เออ
อ่าสุดท้ายก็จบเขียนอะไรทุกอย่างเสร็จตอนตีสี่ขับรถกลับเลยประมาณนี้
เออ ชอบขับคันนี้บ่อยโอ้ยพวงมาลัยซ้ายด้วยว่ะ
พวงมาลัยซ้ายด้วยคันนี้คือ Camaro ต้องถ้าจะซื้อผมว่าต้องซื้อพวงมาลัยซ้ายมันจะได้ feeling ของมันเลยพี่เพราะว่ามันคือมันคือ
ทำไมพี่ อ่า
damn American เลยไง
ครับ
ถ้าพี่ซื้อพวงมาลัยขวามามันเหมือนรถกระเทยอ่ะ
อ่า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 
ผมมอง ซื้อมาแล้วมันก็ไม่ใช่มันก็มาจากโซนญี่ปุ่นใช่ป่ะแต่อันนี้มันได้แบบอเมริกันจ๋าเลยคุณขับแล้ว
อ่าอ่าอ่า
feeling แบบตอนจ่ายบัตรทางด่วนอ่ะหรือว่าไปหยิบบัตรอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
<laughs> จะมีปัญหานิดนึง
อ่า โอเคมาดูกันต่อไป
คันนี้ก็เด็ดมากครับคันนี้เป็นเอ่อ
ยังไงครับ
Lancer นะครับแต่ว่าแต่งเป็น Evolution สิบ ครับผม
ผมสงสัยนะพี่อันนี้อาจจะขออนุญาตอาจจะเสียมารยาทไปนิดนึง
ใช่ ครับ ครับ
ทำไมพี่ถึงเลือกแต่งลงทุนกับรถที่ไม่ใช่เขาเรียกอะไรนะถ้า Evo เขาก็จะซื้อ Evo มาทำเลยแต่ว่าทำไมพี่ถึงเลือกลงทุนแต่ง
อ่า ถูกถูกถูก
Lancer ให้มันเป็น Evo
คือคือจริงๆแล้วเราชอบเราชอบการแบบได้ได้ใส่สิ่งที่เราชอบเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทอร์โบเรื่องของ interior เรื่องของเอ่อชุดแต่งอะไรเงี้ย
อืม อืม ครับ
คือเราได้สนุกกับมันไปเรื่อยๆผมไม่ได้มองถึง
อืม
value ที่แบบเออมันจะต้องแบบเป็น
อืม
Evo นะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอ
อืม
Evo เนี่ยซื้อมาก็ล้านหนึ่งละล้านกว่าละ
ใช่ใช่
แล้วกว่าพี่จะแต่งไปจบมันเท่าไหร่ก็อาจจะอาจจะเยอะถูกไหม
อืม อืม
เราก็เลยมองว่าเอออันเนี้ยเราได้สนุกกับมันด้วยแล้วก็ได้ทำรถที่แบบสไตล์ที่เราชอบด้วยอ่าเพราะฉะนั้นมันก็มันก็จะออกมาในใน
อืม อืมอืม
signature ของเราที่อยู่ในรถนี้
ทุกคันอะ signature ทุกคันเนี่ยคือคือมองมาคือยังไงก็รู้ว่าคันนี้พี่ออฟแน่นอน
ใช่ครับ ใช่ใช่ ครับ หลังจากที่เราซื้อ Camaro แล้วเราก็มาจบที่คันนี้ต่อ
อ่าคันนี้คือเอส
นะครับ
แอล ห้าสิบห้าไหม
คันนี้เป็น เอส แอล หกสิบห้า ครับผม
หกห้าเลยเหรอ
หกสิบห้า เป็น Black Edition นะครับทำเป็น Black Edition แล้วก็
อ่าฮะ โอ้โหเอาหกห้ามาทำโป่งขนาดนี้
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้เป็นเอ่อเครื่องเครื่องใหญ่แล้วก็ต้องบอกว่าตอนมันมาเนี่ยมันค่อนข้างเก็บงานมาค่อนข้างเรียบร้อยอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็เราเอามาทำสีในบางส่วนคันนี้คือเก็บสีเก็บสีค่อนข้างแบบละเอียดใหม่หมดเลยก็คือด้านข้างโป่งเนี่ยตอนแรกมาคือโป่งแตกค่อนข้างเยอะ
ครับ อ่าอ่าอ่า
ด้วย ด้วยการยึดโป่งที่ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่
คันนี้เคยขับตามมาทางหลวงคันนี้มีถุงลมด้วย
คันนี้มีถุงลมด้วยใช่ครับคันนี้มีถุงลม
อืม คนที่ทำรถด้วยใจ รักจริงๆนะไม่ได้สนใจว่า value รถมันจะยังไงแต่กูชอบ
ครับ
จบนะ โอเคไปดูคันนี้ต่อไป
อ่าคันนี้ครับผมเป็น อี จี สาม ดอตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นรถในตำนานที่หลายๆคนก็อยากจะหามาครอบครอง
ทุกวันนี้ก็ยังวิ่งหากันอยู่ใช่ครับ
วัยรุ่นก็หาครอบครองสมัยก่อนเนี่ยหลักหมื่นตอนนี้หลักหลายแสนแล้วคันนี้นะครับค่าคุณค่าขึ้น
ใช่ ยิ่งแบบพวกภายในสปูนพวกอะไรโอ้โหแม่งไปเป็นล้านอ่ะ
ถูกครับตัวนี้เราซื้อมาเป็นโครงที่แบบยังไม่มีเครื่องยนต์ยังขับไม่ได้เลยลากมา
ครับ
แล้วก็
นึกยังไงไปตัดสินใจซื้อมา
เอ่อ ตัวนี้เราชอบชอบชอบทรงของมันอยู่แล้ว อี จี ผมเคยมีรุ่นนี้ครับอยู่ที่อเมริกา
ครับ โอ้โห
นี่เป็นเครื่อง บี สิบหก บี หนึบมากวิ่งได้แบบ เก้าพัน เก้าพันกว่าเก้าพันรอบเหนียวเหนียวมากเหนียวมากครับ
เก้าพันรอบเลยพี่ เหนียว โอเคครับ แล้วก็วันนี้จบไปเกือบหนึ่งวัน
ใช่ครับผมยาวยาวมากครับผม
นะฮะ ยาวนานมากครับกับสไตล์รถของพี่ออฟ
ครับผมต้องบอกเลยว่า
ผมมองว่ายังไงพี่
วันนี้ที่พี่กิวมาถ่ายเนี่ยผมว่ามันจะทำให้คนไทยได้เห็นรถในหลายสไตล์
อ่า
เพราะว่าบางคนเนี่ยถ้าเราเห็น
ครับ
channel ต่างๆ เขาก็จะมีการถ่ายแบบเอ่อ
อืม
channel ที่เป็นซุปเปอร์คาร์หรือว่า channel ที่เป็นรถ
ครับ
เก้าสิบ หรือว่า channel ที่เป็นรถแบบเอ่อญี่ปุ่นอย่างเดียวหรืออเมริกันอย่างเดียว
อ่า อ่าอ่าอ่า
แต่วันนี้เราได้เห็นหลากหลายสไตล์มากเพราะว่ามันรวมตั้งแต่รถ
ครับ
antique ยันไปรถแบบรถรุ่นใหม่
อ่า
แล้วก็การที่
เป็นแบบวาไรตี้มากอะนะฮะ
ถูกวาไรตี้มากเพราะฉะนั้นคนก็จะทำให้รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเข้าถึงง่ายขึ้น แล้วก็อยากจะอยากจะเซอร์ไพรส์ว่าเฮ้ยต่อไปมันคือรถอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วก็การที่ทำให้รถเก่ามันมา
อ่า
mix fusion ที่มันเป็นรถที่มันทันสมัยขึ้นมาเนี่ย
ครับ ให้มันดูแบบคือมันดูทันสมัยขึ้นเกือบทุกคัน
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรถที่แบบอย่างเงี้ยดูเก่าไอ้มันเป็นรถรุ่นเก่า
ใช่ครับ
แต่ทำให้มันดูมีอะไรขึ้นมา
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
ได้ แล้วก็พี่ออฟเป็นคนที่แต่งรถมีสไตล์มากครับพี่
ครับผมใช่ครับด้วยความยินดีครับพี่
ขอบคุณมากๆวันนี้ที่แบบให้ยอมให้เปิด garage ไม่ยอมเปิด garage มาหลายปีมากแล้วนะครับ
ใช่ยินดี ครับผม ครับผมครับ
ยอมให้ผมมาบุก garage เป็นคนแรกเลย
ยินดีครับพี่กิวครับ
ขอบคุณพี่ออฟมาก
สวัสดีครับผมครับ
ครับพี่
สวัสดีครับ
คลิปหน้านะครับ zean story เราจะไปบุก garage ที่ไหน เจ้าของจะทำธุรกิจอะไร เดี๋ยวเรารอไปติดตามกันครับกับ zean story
ครับผม
ขอบคุณมากพี่ออฟ
ได้พี่กิว